สวัสดีทุกคน วันนี้มาหาส่งเห็ด ประเทศสเปนฝนไม่ตกเลยนะทุกคน ร้อนมาก ดูหน้านี้พี่แดงยังใส่เสื้อแขนสั้นอยู่เลยเห็นปะ เรามาส่งเห็ดกันเนาะ เดี๋ยวเราไป หาเห็ดกันนะจ๊ะ เห็ด แครอท บรรยากาศ6 โมงเย็น มากับคุณนู้น มากับคุณนู้น เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันเลย เห็ดแครอทนะทุกคน เรามาเก็บเห็ดแครอทกันนะวันนี้ เพราะว่า ฝนมันไม่ตกเลยนะ ก็เลยมาส่องดูเผื่อมี นี่ ได้อยู่หนึ่งดอกนะจ๊ะ <laughs> ดู ขึ้นมานานแล้วจนเขียวแล้วนี่กินได้เปล่าวะ ก็ยังโอเคอยู่นะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดดำเนาะ เห็ดดำมันก็ควรจะขึ้นแล้วแหละ ถ้าฝนมันตกมันขึ้นหมดแหละทุกคน <laughs> นี่ทุกคน เจออีกดอก เจออีกดอกนะจ๊ะ นี่
Yeah, that one had
ดอกไม่สวยเลยแต่ว่าก็กินได้นี่จ้ะ ได้4 ดอกนะทุกคนเห็นไหม ก็ วันแรกเลยนะที่หาเห็ดเนี่ย หาครั้งแรกเลยเนี่ยได้4 ดอกนะจ๊ะ เจออีกดอกหนึ่ง เห็ดแครอท นี่ ดอกไม่สวยก็ไม่เป็นไร นะจ๊ะ อู้มันขึ้นนานแล้วเนี่ย ขึ้นจนแก่ ขึ้นจนแก่แล้วเห็นไหม แต่มันกินได้อยู่นะทุกคน นี่ดอกนี้สวย ยังอ่อน ยังอ่อนอยู่เลยนี่ แครอทเลือดอันนี้ เจออีกดอกนะคะ อีกดอก อันนี้คนละชนิดกันนะ จะไม่เหมือนกันนะแครอทเลือดกับแครอท เห็นไหมสีไม่เหมือนกันนะเห็นไหม สีจะแตกต่างกันแครอทเลือดจะสีแดง อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสีส้ม เจออีกแล้ว
No, si lloviera saldría, ¿no?
ดูแก่แล้ว มันขึ้นจนแก่แล้วเนี่ย อันนี้สีส้มนะจ๊ะกินได้อยู่ อันนี้ใช่เห็ดขอนสนไหม เห็นไหม เห็ดมันเกิดใน ขอนสนนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามันกินได้ไหม แต่ว่ามันแก่แล้วแหละ เห็นมันสวยดีไงก็เลยถ่าย ที่จริงเห็ดน่ะ มันอยากขึ้นนะแต่ว่าฝนมันไม่ตก แต่ปีนี้แล้งมากๆเลยนะทุกคน ประเทศสเปนแล้งมากนะเห็นไหม โอ้ยพอได้หนึ่งไข่เจียว นี่อีกดอกหนึ่ง เห็นไหม ไอ้นี่ แครอทเลือด สีจะเป็นสี แดงๆแบบนี้
เห็ดแครอทได้มาทั้งหมดแค่นี้แหละทุกคน <laughs> มาถึงบ้านมืดเลย ก็ได้พอไข่เจียวทำไข่เจียวหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าฝนแรงมากมันก็เลย ไม่ขึ้นอ่ะนะทุกคน คือว่ามันไม่ขึ้นมันก็ขึ้นแหละ แต่ว่าเราเห็นว่าฝนมันแรงก็เลยไม่ไปหาแค่นั้น <laughs> พอไปหามันก็มีอยู่นะเพื่อนๆถ้าเราหาจริงๆมันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ไปหาแค่นั้น ก็จะได้ประมาณนี้เลยจ้า เห็ดแครอทแล้วก็ได้เห็ดเหลืองเหี่ยวๆมาเนี่ย <laughs> เพราะว่ามันแห้งแล้งมากนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไปหาเห็ดแครอทมา วันแรกเลย ครั้งแรกเลยในปีนี้ วันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย